สวัสดีครับผมโจจากร้านพระเครื่องโจพระโสธรเมืองแปดริ้ว ร้านผมเป็นศูนย์รวมพระเครื่องพระบูชาหลวงพ่อพุทธโสธรวัดโสธรจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับร้านผมตั้งอยู่ที่เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์บิ๊กซี1จังหวัดฉะเชิงเทราวันนี้ทางร้านมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะนำเสนอวัตถุมงคลหลวงพ่อพุทธโสธรจากวัดโสธรที่มีความน่าสนใจมากๆหนึ่งรุ่น นั่นคือพระกริ่งหลวงพ่อพุทธโสธรที่ออกจากวัดโสธรในปีพ.ศ. 2533 ก็ที่เราเกริ่นไว้ในหลายวิดีโอแล้วว่าพระอุโบสถหลังใหม่เนี่ย ก็เป็นพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชในหลวงรัชกาลที่ 9 ครั้งเมื่อท่านเสด็จมาวัดโสธรครั้งแรกในงานในพระราชพิธีวิสาขบูชานะครับผม 3 มิถุนายน 2509 นะครับหลังจากนั้นเนี่ย ก็มีการออกแบบพระอุโบสถหลังใหม่ตอนปี 2530 นะครับผมแล้วก็ตอนปี 2531 นะครับ 19 มกราคมในหลวงรัชกาลที่ 9 กับสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะครับท่านก็เสด็จมาทรงวางศิลาฤกษ์ก่อสร้าง พระอุโบสถหลังใหม่นะครับผม แล้วก็พระอุโบสถหลังใหม่เนี่ยก็จะเริ่มก่อสร้างประมาณกรกฎาคม 2535 นะครับผมวัตถุมงคลก็มีการจัดสร้าง เรื่อยมานะครับเพื่อหาเงินรายได้มาสมทบทุนการก่อสร้างพระอุโบสถหลังใหม่นะครับผม ส่วนวัตถุมงคลในปีพ.ศ. 2533 เนี่ยก็มีทั้งพระเครื่องพระบูชาหลายรุ่นมากมายนะครับผมแต่ในปี 2533 เนี่ยก็มี1รุ่นนะครับที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับนั่นคือพระกริ่งหลวงพ่อพระโสธร ที่ออกจากวัดโสธรในปี 2533 นะครับนั่นคือพระกริ่งหลวงพ่อพระโสธรที่ใช้ตาภปรเป็นครั้งแรกนะครับผม พระกริ่งรุ่นนี้ ฐานพระทิพย์ด้านหน้าเนี่ยจะ ประดิษฐานพระปรมาภิไธยย่อภปรของในหลวงรัชกาลที่ 9 ครั้งแรกนะครับของวัดโสธรออกในปีพ.ศ. 2533 นะครับผม พระกริ่งรุ่นนี้เนี่ยท่านมีการจัดสร้าง หลายพิมพ์นะครับมีพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กแล้วก็เป็นทรงสามเหลี่ยม ทรงสามเหลี่ยมเนี่ยผมได้นำเสนอในวิดีโอไปแล้วนะครับสามารถหาชมได้นะครับผมส่วนพระกริ่งเนี่ยคือวันนี้จะนำเสนอพระกริ่งครับมีพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กนะครับวันนี้จะนำเสนอพิมพ์ใหญ่นี่ผมมีทั้งสองพิมพ์นะทั้งพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กนะครับผม พระกริ่งเนี่ยท่านนอกจากพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กแล้วท่านก็มีหลายเนื้อนะครับผมก็มีทั้งเนื้อทองแดงรมดำนะครับกระไหลทองเนื้อเงินแล้วก็เนื้อทองคำ ส่วนวันนี้เนี่ยที่ผมจะนำเสนอเนี่ยก็คือ พระกริ่งหลวงพ่อโสธรที่ออกในปี 2533 ภปรรุ่นแรกนะครับผมแล้วเป็นเนื้อทองคำพิมพ์ใหญ่นะครับผมโอเคเชิญชมได้เลยนะครับ โอเค อันนี้คือ พระกริ่ง ที่ท่านเห็นในวิดีโอตอนนี้เนี่ยครับก็คือพระกริ่งหลวงพ่อพุทธโสธร ที่ออกจากวัดโสธรในปีพ.ศ. 2533 นะครับผมพระกริ่งรุ่นนี้เนี่ยที่มีความน่าสนใจมากๆคือเป็นพระกริ่งรุ่นแรกนะครับที่ตรงฐานพระทิพย์ด้านหน้าเนี่ย ประดิษฐานพระปรมาภิไธยย่อภปรของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับท่านเป็นพระกริ่งรุ่นแรกนะครับผม แล้วก็ในรุ่นนี้ที่ผมเรียนให้ทราบแล้วว่าท่านมี3พิมพ์นะครับมันมีพิมพ์ใหญ่นะครับผมคือดังในรูปนะครับแล้วก็มีพิมพ์เล็กนะครับผมแล้วก็เป็นพิมพ์สามเหลี่ยมพิมพ์สามเหลี่ยมที่ผมนำเสนอในวิดีโอไปแล้วเราสามารถหาชมได้นะครับผม แล้วก็มีหลายเนื้อนะครับที่เรียนทราบไปแล้วว่ามีทั้งเนื้อ ทองแดงรมดำมีกระไหลทองมีเนื้อเงินแล้วก็เนื้อทองคำอันนี้เป็นเนื้อทองคำพิมพ์ใหญ่นะครับผม ถ้าพิมพ์ใหญ่น้ำหนักทองคำน่าประมาณ10 กรัมประมาณ10 กรัมนะครับ โอเคขอโทษทีองค์นี้ได้มาเพราะเขาเลี่ยมโบราณมาเดิมผมก็เลยไม่ได้ไปกล้าไปแกะเขานะครับ โอเคองค์พระสวยงามมาก ลองจำพิมพ์หน้าตาท่านนะฮะนี่คือด้านหน้าองค์พระนะครับแล้วที่เรียนทราบฐานพระทิพย์ก็ ประดิษฐาน พระปรมาไทยย่อภปรนะครับในหลวงรัชกาลที่9นะครับ อันนี้คือด้านหน้า ส่วนด้านหลังองค์พระนะครับ ด้านหลังองค์พระด้านล่างก็จะเขียนคำว่าโสธรนะครับผมแล้วก็มีเลขไทย33หมายถึงว่า พระกริ่งองค์นี้เนี่ยก็วัดโสธรจัดสร้างในปีพ.ศ. 2533นะครับผม ขอโทษทีที่มีเรื่องของสีดำนะเป็นกรอบเดิมท่าน นั่นท่านมีคราบนะฮะ ตอนนี้ผมเองก็เห็นว่าเขาเป็นเล่มทองโบราณมาได้มาก็เลยไม่ได้ปรับปรุงอะไรเขานะครับเก็บไว้ท่านสมัยเก็บไว้แบบเดิมสภาพเดิมนะครับผม นะครับเล่มแบบโบราณมานะครับองค์นี้ก็เป็นพระกริ่งที่ว่าเพราะนั้นก็จะมีอุดกิ่งนะครับมีอุดกิ่ง นะครับ ก็ชัดเจนง่ายนะครับรุ่นนี้เพราะว่า ระบุปีพ.ศ.ชัดเจนที่ทางวัดโสธรจัดสร้าง คือเลข33คือจัดสร้างในปีพ.ศ. 2533นะครับผม แต่บางครั้งเนี่ยพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กก็อาจจะไม่เหมือนกันนะครับบางครั้งในพิมพ์เล็กก็อาจจะไม่ได้ระบุปีนะครับผมแต่หน้าตาท่านก็ใกล้เคียงกันนะครับ โอเค แต่เบื้องต้นผมก็ ขออนุญาตนำเสนอเท่านี้นะครับผมถ้า ใครสนใจดูองค์จริงก็เชิญที่ร้านผมได้นะครับที่เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์บิ๊กซี 1จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับผมร้านผมไม่ไกลจากทางวัดโสธรนะครับก็มีพระเครื่องพระบูชาหลายรุ่นของวัดโสธรของหลวงพ่อโสธรวัดโสธรนะครับผม สามารถเข้าไปดูพระเครื่องอื่นๆของผมได้ที่เพจผมนะครับ เข้า Google แล้วก็พิมพ์คำว่าร้านพระเครื่องโจพระโสธรเมืองแปดริ้วในนั้นท่านจะเห็นพระเครื่อง พระบูชาหลวงพ่อโสธรที่ผมลงไว้หลายรุ่นเลยนะครับผม หรือเข้าไปที่โพสต์ไลน์วูมผมนะครับใน Line ID ผม joseph.w joseph.w นะครับผมเข้าไปที่โพสต์ไลน์วูมผมนะครับโจพระโสธร8ริ้วในนั้นก็จะมีพระเครื่องพระบูชาที่ผมลงไว้หลายหลายหลายรุ่นเช่นเดียวกันนะครับผมหรือเข้าไปที่ Facebook ผมนะครับชื่อผมเองวรฤทธิ์เจริญลมนะครับภาษาอังกฤษนะครับเติม WORAITCHAROEN แล้วก็ ROM นะครับผม ในนั้นก็เช่นเดียวกันก็ลงพระเครื่องพระบูชาไว้หลายรุ่นนะครับผม หรือสามารถดูที่ TikTok หรือทาง YouTube ก็ได้แต่ทางทั้ง TikTok และ YouTube เนี่ยเพิ่งลงนะครับผมก็ที่ผมเคยเรียนทราบว่าหลายท่านเนี่ยบางครั้งก็ อยากเห็นองค์จริงนะเพราะว่าใน Facebook หรือคนที่ลงส่วนใหญ่หรือในหนังสือเนี่ยก็จะเป็นภาพนิ่งนะครับผม แล้วก็บางครั้งก็เห็นแต่ภาพนะครับผมเลยจัดให้เห็นว่าองค์จริงเนี่ยท่านหน้าตาเป็นยังไงแล้วก็องค์จริงท่านสวยมาก โดยเฉพาะพระที่เป็นเนื้อทองคำนะโอ้สวย ไม่ว่าเนื้อรมดำก็เป็นยังไงหรือเนื้อเงินเป็นยังไงถ้าเจอเนื้อทองคำนี่สวยหมดเลยนะครับผมริ่งแล้วก็ค่อนข้างหายากนะครับพระถ้าเป็นพระที่วัดโสธรจัดสร้างเนี่ยเพราะถ้าเป็นเนื้อทองคำนะทางวัดท่านจัดสร้างไม่มากนะครับยกเว้นถ้าเป็นหน่วยงานอื่นจัดสร้างหรือหน่วยราชการอื่นจัดสร้างหรือเอกชนจัดสร้างเนี่ย แล้วก็มาพุทธาภิเษกวัดโสธรเนี่ยอันนี้จำนวนสร้างท่านเยอะนะครับอย่างเช่น80 ปีตำรวจเนี่ยที่ผมเสนอไปครั้งที่แล้วนี่ฮะถ้าเป็นเนื้อทองคำเนี่ยเขาจัดสร้างพิมพ์ละ 10,000 องค์นะครับผมแต่ถ้าทางวัดเนี่ยหลักร้อยนะครับผมสร้างน้อยมาก ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในนักสะสมนะครับผมเพราะว่าหายากมากในตลาดบางครั้งก็5 ปี 3 4 5 ปีถึงจะเจอสักหนึ่งองค์นะครับ หาได้ยากมากนะครับผม โอเค นะครับผม ใครสนใจไงก็ลองติดต่อที่มือถือผมก็ได้นะครับ 0818607372 นะครับผม ก็ทาง YouTube ก็รบกวนสนับสนุน ฝากกด ไลค์นะครับที่ทางเพจผมแล้วก็ทาง YouTube นะครับท่านจะได้ติดตามด้วยผมพยายามลงเรื่อยๆนะครับผม พยายามลงเรื่อยๆเห็นว่ามีหลายรุ่นผมมีหลายรุ่นนะทั้งพระเครื่องพระบูชาหลวงพ่อโสธรเนี่ยผม โดยเฉพาะเนื้อทองคำนี่ผมมีหลายรุ่นแล้วก็พระบูชาที่ผมแทบจะมีเกือบทุกรุ่นนะฮะ ยกเว้นรุ่นใหม่ๆเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีละแต่ก็เป็นก็ชอบนะฮะ ก็เช่าไว้ก่อนนะครับเช่าไว้ก่อนนะครับผม ใน YouTube เนี่ยวิธีการดูง่ายๆพอเข้า YouTube แล้วเนี่ยYouTube ผมร้านพระเครื่องโจพระโสธรเมืองแปดริ้วเนี่ย พอพิมพ์ YouTube แล้วก็ พิมพ์ search นะฮะใน search ก็พิมพ์คำว่าร้านพระเครื่องโจพระโสธรเมืองแปดริ้วหรือพิมพ์สั้นๆก็ได้ว่าโจพระโสธรเนี่ยก็ขึ้นแล้วกดไปที่ตัวชื่อผมชื่อร้านพระนะฮะท่านจะเห็นวิดีโอมากมายแต่แนะนำหน่อยคือว่าลองกดไปที่ playlist นะฮะพอ playlist เนี่ยมันจะแยกให้เห็นชัดเจนว่ามันมีผมแยกในนั้นแยกเป็นพระเครื่องกับพระบูชาไว้นะครับหมวดพระเครื่องก็อยู่ในหมวดพระเครื่องหมวดพระบูชาก็อยู่ในหมวดพระบูชาท่านจะได้ดูได้ง่ายขึ้นนะครับผม โอเคในเบื้องต้นผมก็จะนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากที่กดที่ติดตามนะครับขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ